เป็นฟุตบอล FA cup ประเทศอังกฤษนะครับเป็นทางด้านระหว่างทีมอย่างฮอแชมนะครับจะเปิดบ้านนะครับรับการมาเยือนนะครับจากลีกวันนะอย่างทางด้านบาสลีย์คู่นี้เจอกันล่าสุดนะครับเสมอกันมา3-3เลย แต่วันนั้นเป็นบ้านของด้านบาสลีย์นะแล้ววันนี้นะครับทางฮอแชมได้กลับมาพบกับทางบาสลีย์นะครับใน FA cup อีกครั้งหนึ่งนะครับบอกเลยว่าทางฮอแชมเนี่ยอยู่ลีก นอกลีกเลยนะครับหรืออยู่ตารางดิวิชั่นเนี่ยอันดับโหเรียกว่าลีก 10 เลยนะมาเจอกับลีกวันทีมอย่างบาสลีเนี่ยถ้าบอกว่าเรื่องเกรดเนี่ยบอกเลยว่าทางบาสลีดีกว่านะครับโอ้โหต่างกันค่อนข้างเยอะนะตัวผู้เล่นเองหลาย ๆ อย่างเองนะครับเดี๋ยวไปดูความพร้อมหน่อยว่าเจ้าบ้านวันนี้จะใช้ใครลงสนามในการสำหรับทางด้านฮอแชมนะครับจะเป็นทางด้านอย่าง ฮาร์ดิ้งลีฮาร์ดิ้งนะครับแล้วก็ทางด้านเจมส์แฮมมอนนะครับลงมาจากการเรียกว่าชุดใหญ่ชุดเต็มเลยของทางด้านเจ้าถิ่นนะครับวันนี้จัดหนักเลย ส่วนฝั่งผู้มาเยือนนะครับอย่างบาสลีนะครับวันนี้ฝากความหวังไว้กับทางด้าน แมสเวสเตอร์นะครับแล้วอดัมฟิลิปนะครับลงบัญชาการให้กับทางด้านบาสลีก็ขนพลไปชุดใหญ่ไฟกระพริบเช่นเดียวกันสำหรับทีมผู้มาเยือน บริษัทนะครับวันนี้เปิดมาให้ทางบาสลีเนี่ยเป็นต่ออยู่ 1.75 คือเอาง่ายว่ายิง 2 ประตูขึ้นไป ผมยังมองว่าแม้ว่าทางบาสลีเนี่ยจะต่อเยอะ แต่เขาเจอทีมที่มัน ลีกดิวิชั่นเนี่ยมันต่างกันนะฮะด้วยความน่าจะเป็นเอง แม้ว่าพวกเขาจะไปเยือนก็ตาม แต่ผมยังมองว่าเรื่องตัวผู้เล่นนะครับแล้วก็ประสบการณ์เนี่ยผมยังมองว่าทางบาสลีเนี่ยมีเยอะกว่าครับขอซื้อใจความเก๋าประสบการณ์นะครับลูกบู๊ลูกลุยนะครับผมมองไปที่บาสลี 1.75 ผมมองว่าบาร์ลี่ไม่แพ้ครับ